วิธีการจองซื้อพันธบัตรออมทรัพย์ของกระทรวงการคลังในปีงบประมาณ 2568 ครั้งที่ 2 ผ่าน K-My Invest จากธนาคารกสิกรไทยนะครับ พันธบัตรออมทรัพย์ ออกมานะครับในปีนี้คือครั้งที่ 2 แล้วกับอายุ 10 ปี อัตราดอกเบี้ยแบบ step up แบบขั้นบันไดเฉลี่ยอยู่ที่ 2.49% ต่อปี เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ พันธบัตรออมทรัพย์นะครับพันธบัตรออมทรัพย์ของกระทรวงการคลังในปีงบประมาณ 2568 ครั้งที่2นะครับมีอายุ 10 ปี อัตราดอกเบี้ยแบบขั้นบันไดขั้นบันไดคือนะครับปีที่1ถึง3นะครับอัตราดอกเบี้ย 1.7% ต่อปี ปีที่4ถึง7อัตราดอกเบี้ย 2.4% ต่อปี ปีที่8ถึง10อัตราดอกเบี้ย 3.4% ต่อปีนะครับ อัตราดอกเบี้ยแบบขั้นบันไดเฉลี่ยอยู่ที่ 2.49% ต่อปี อายุพันธบัตรอยู่ที่นะครับ 10 ปีนะชำระดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือน 3 เดือนจะให้อัตราดอกเบี้ยทีหนึ่งนะครับช่องทางการจองสามารถจองผ่าน K-My Invest จากธนาคารกสิกรไทยนะครับสำหรับบุคคลธรรมดาเท่านั้น สามารถจองได้ตั้งแต่วันที่ 4 สิงหาคม 8 โมงครึ่งนะครับ 8:30 น.ถึง 6 สิงหาคม 15 นาฬิกาจองซื้อได้ตลอด 24 ชั่วโมง รูปแบบการจัดสรรจะเป็นในรูปแบบของ Small Lot First จัดสรรนะครับแบ่งเป็นสล็อตสล็อตสล็อตครั้งละ 1,000 บาทนะครับครั้งละ 1,000 บาทเป็นรอบๆนะจนครบผู้ซื้อทุกรายแล้วก็แรนดอมในรอบสุดท้ายนั่นเองนะครับเพราะนั้นสามารถจองได้เลยจองขั้นต่ำ 1,000 บาททวีคูณครั้งละ 1,000 บาทเสนอขายประชาชนเป็นการทั่วไปซึ่งบุคคลธรรมดาที่ถือสัญชาติไทยหรือมีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยก็สามารถจองซื้อได้นั่นเองนะครับ จุดเด่นของพันธบัตรออมทรัพย์ของกระทรวงการคลังก็คือ 1 เป็นการลงทุนที่มีความมั่นคงไม่มีความเสี่ยงที่จะไม่รับเงินต้นคืนหรือความเสี่ยงต่ำมากนะครับ ผู้ลงทุนจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราคงที่ตามระยะเวลาที่กำหนดแน่นอนอัตราดอกเบี้ยสูงกว่าอัตราดอกเบี้ยเงินฝากส่วนใหญ่ในช่วงที่เสนอขายนะครับเงินฝากทั่วไปเงินฝาก ที่ความเสี่ยงต่ำเนี่ยนะครับก็อัตราดอกเบี้ยสูงกว่าแน่นอนคำเตือนการขายพันธบัตรก่อนวันครบกำหนดไถ่ถอนในตลาดรองอาจจะทำให้มูลค่าของพันธบัตรลดลงหรือเพิ่มขึ้นขึ้นอยู่กับอัตราดอกเบี้ยในขณะนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการจองซื้อพันธบัตรผ่าน K-My Invest และชำระผ่าน K-PLUS กันเลยดีกว่านะครับ เรามาดูวิธีการจองซื้อพันธบัตรออมทรัพย์ผ่าน K-My Invest แล้วก็ชำระผ่าน K-PLUS กันเลยดีกว่านะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะ ก่อนอื่น1นะครับเลือกหลักทรัพย์ที่ต้องการจองซื้อ 2 ระบุเลขบัตรประจำตัวประชาชนและมือถือและกดยืนยันตัวตนผ่าน K-My Invest ผ่านแอปธนาคารกสิกรไทยนั่นแหละ ตรวจทานข้อมูลส่วนตัวใน K-PLUS ให้เรียบร้อย แล้วก็ศึกษาและยอมรับข้อตกลงของบริการอ่านรายละเอียดให้เรียบร้อยนะเขามีรายละเอียดอะไรมานะครับคุณก็ตกลงและยอมรับนะครับศึกษาข้อมูลและยอมรับข้อตกลงของหลักทรัพย์ ระบุจำนวนที่จองซื้อนะครับ ทบทวนรายการจองซื้อแล้วกดยืนยัน กดนะครับ push notification เพื่อเปิด K-PLUS นะครับหรือกดปุ่มนะครับบน K-PLUS นะเพื่อชำระเงิน กดชำระเงินนะครับโดยระบบจะส่งอีเมลนะครับหลังชำระเงินเสร็จสิ้นนั่นเองนะครับใครทำไม่เป็นหรือมีข้อสงสัยใดๆสามารถสอบถาม K Contact Center 02 87 ตัวนะครับ02 87 ตัวกด819นะครับต่อ819นะครับลองไปดูนะ เพราะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดใครเป็นสายพันธบัตรนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น 1. การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2. นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับ 3. มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4. นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับ เมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น QR code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน QR code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ